ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นของช่วงเช้าวันนี้ครับทางด้านธนวัฒน์ ซึ้งจิตรถาวรครับตั้งเป้าหมายเก็บ 6 แต้มเต็ม 2 เกมที่เหลือเพื่อพาช้างศึกU23 เข้ารอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียให้ได้ครับโดยที่ขณะทางด้านธนวัฒน์ ซึ้งจิตรถาวรครับตั้งเป้าเก็บ 6 แต้มเต็มจาก 2 เกมที่เหลือเพื่อพาทางด้านทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีครับโดยชื่อนาดเกมดังกล่าวครับกองกลางจากเลสเตอร์ซิตี้ครับสวมบทบาทเป็นกัปตันทีมเพราะมีส่วนร่วมในประตูแรกครับก่อนที่จะมาโดนมองโกเลียตีเสมอในช่วงท้ายเกมครับโดยที่ขณะธนวัฒน์ครับได้สัมภาษณ์ว่าผมภูมิใจกับตำแหน่งกัปตันทีมครับแต่ผมอยากให้ผลการแข่งขันออกมาดีกว่านี้ผมมองว่าเกมที่เหลือเราต้องพยายามเก็บชัยชนะให้ได้ครับและทั้งนี้ครับเราต้องเล่นร่วมกันให้ดีกว่านี้ครับและไม่เปิดพื้นที่ว่างให้คู่แข่งโจมตีเกมนี้เราทำได้ดีหลายจุดก็ต้องพยายามรักษามาตรฐานส่วนที่ไม่ดีก็ต้องนำมันไปแก้ไขเลยครับส่วนที่ขนาดในเรื่องของสภาพสนามครับผมคิดว่าสนามซ้อมมีสภาพสนามที่ดีกว่าสนามแข่งขันครับการเล่นบอลกับพื้นมันยากมากแต่ที่มองโกเลียครับก็เล่นสนามเดียวกันแต่ด้วยสไตล์ของเขาพยายามเน้นบอลยาวมันเลยกลายเป็นอุปสรรคเลยฮะส่วนที่เกมที่เหลือเราจะไม่คิดอะไรมากครับเราจะต้องทำให้ดีที่สุดและคว้าชัยชนะมาครองให้ได้แต่ต้องขอขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่ติดตามให้กำลังใจ2เกมที่เหลือผมจะทำให้ดีที่สุดเพื่อคว้าชัยชนะมาให้กับแฟนบอลชาวไทยแหละฮะ ในขณะที่ความเคลื่อนไหวของสโมสรสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ทีมบิ๊กเนมในศึกริเวอร์ไทยลีกซึ่งอยู่ในฟอร์มที่กำลังยอดเยี่ยมเพิ่งชนะพีทีประจวบ FC มาได้2-0เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะและทั้งนี้ครับโปรแกรมนัดต่อไปของทางด้านศึกช้าง FA คัพ 2021 รอบ 64 ทีมสุดท้ายการบุกไปเยือนสโมสรทางด้านอัมพวา FC ในวันพุธที่ 27 ตุลาคมเวลา 15 นาฬิกาเลยครับโดยที่ขณะล่าสุดหลังจากที่มีข่าวรายงานว่าสโมสรการท่าเรือ FC ได้ตัดสินใจไม่ส่งชื่อของทางด้านจอนห์ บาจโจ้ในรุกชาวทางด้านมาดากัสการ์ในรายการบอลถ้วยช้าง FA คัพ 2021 และจะได้ใช้โควต้านักเตะต่างชาติเช่นเดียวกับที่ใช้ในศึกริเวอร์ไทยลีกทำให้ทางด้านบาจโจ้ไม่มีชื่อแข่งขันในรายการได้เลยครับกับการท่าเรือในซีซั่นนี้เลยฮะซึ่งทั้งนี้ครับสาเหตุที่ทำให้เจ้าของสถิติ 48 ประตูกับ 54 แอสซิสต์จาก 151 เกมกับสุโขทัย FC รายนี้ต้องย้ายออกจากทีมในช่วงกลางซีซั่นครับแม้ว่าเจ้าตัวเพิ่งจะย้ายมาจากค้างคาวไฟในช่วงจบฤดูกาลที่แล้วก็ตามทีโดยได้เล่นลงสนามแค่เมื่อการแข่งขันทางด้าน AFC แชมเปี้ยนลีก 2021 รอบแบ่งกลุ่มเท่านั้นแหละฮะโดยในขณะนี้ครับก็มีหลายทีมทั้งในไทยลีก 1 และไทยลีก 2 ที่ต่างจับตาดูสถานการณ์ของทางด้านจอนห์ บาจโจ้อย่างใกล้ชิดและมีโอกาสที่จะยื่นข้อเสนอดึงตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมแต่ติดอยู่ที่ค่าเหนื่อยของเจ้าตัวมีราคาที่สูงมากเกินกว่าที่หลายทีมจะจ่ายไหวแหละครับ ในขณะที่ความเคลื่อนไหวของทางด้านประกันหลังจากทางด้านอุทัยธานี FC ครับอดช่วยทีมชาติไทยอยู่ 23 บุกศึกชิงแชมป์เอเชียหลังกระดูกเท้าแตกพักถึงประมาณ 3-6 เดือนแหละครับโดยที่ขณะทางด้านวันชาติชูสงฆ์กองหลังทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีได้รับอาการบาดเจ็บกระดูกเท้าแตกครับหลังลงเล่นศึกชิงแชมป์เอเชีย 2022 เกมเสมอกับมองโกเลีย 1-1 นะฮะโดยชื่อขนาดในรับจากอุทัยธานี FC ครับถูกส่งลงสนามเล่นเป็น11ตัวจริงในเกมนัดเปิดสนามและได้ลงเล่นแค่เพียง 26 นาทีเท่านั้นครับก่อนได้รับอาการบาดเจ็บจากจังหวะที่ลื่นบอลต้องเปลี่ยนตัวออกครับโดยเอาทางด้านอันโตนิโอแสนใจรักลงสนามมาแทนเลยฮะโดยที่ขนาดล่าสุดทางด้านทีมแพทย์ของทางด้านทัพช้างศึกยืนยันว่าดาวรุ่งจากทางด้านอุทัยธานี FC กระดูกเท้าแตกต้องพักประมาณ 3-6 เดือนครับนั่นทำให้ทางด้านวันชาติหมดสิทธิ์ลงรับใช้ช้างศึกU23ในรอบคัดเลือกชิงแชมป์เอเชียอีก2นัดที่เหลืออย่างแน่นอนแล้วฮะ ในขณะที่ประเด็นข่าวต่อไปทางด้านมิติเกมรุกของทางด้านทีมชาติไทยโค้ชโย่งรับขาดทางด้านเบนจามินเดวิสกระทบช้างศึกลุ้นหายวนทันดวลทางด้านมาเลเซียแหละครับโดยที่ขนาดทางด้านวรวุฒิศรีมาคาหัวหน้าผู้สอนหรือทางด้านโค้ชโย่งรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีออกมายอมรับว่าการขาดหายไปของทางด้านเบนจามินเดวิสที่มีอาการบาดเจ็บส่งผลต่อมิติเกมรุกของทีมอย่างแน่นอนเลยฮะโดยที่ขนาดมิดฟิลด์จากทางด้านออกฟอร์ดยูไนเต็ดถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ช่วงต้นเกมหลังข้อเท้าไปพลิกจนเล่นต่อไม่ไหวซึ่งต่อมาทีมแพทย์ยืนยันว่าการบาดเจ็บไม่รุนแรงนักเกินเหตุครับโดยที่นัดล่าสุดทางด้านเบนจามินเดวิสยังไม่ได้ลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมในช่วงบ่ายวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมาและคาดว่าจะไม่พร้อมลงเล่นกับทางด้านสปป.ลาวเกมนัดที่ 2 ของศึกชิงแชมป์เอเชียวันที่ 28 ตุลาคมนี้อย่างแน่นอนแล้วฮะและทั้งนี้ครับทางด้านโค้ชโย่งครับได้ออกมาสัมภาษณ์ว่าการบาดเจ็บของทางด้านเบนจามินเดวิสจากที่ทีมแพทย์เช็คน่าจะเป็นอาการระดับหนึ่งยังไม่ถึงขั้นที่ทางด้านฉีกแต่ก็ต้องรอลุ้นกันเป็นวันต่อวันต่อไปแต่คงจะไม่สามารถลงเล่นในทันเกมเจอกับลาวได้ครับค่อนข้างจะแน่นอนแล้วซึ่งการขาดหายไปของทางด้านเบนจามินเดวิสถือว่าเสียหายครับเพราะที่ซ้อมกันมา 4-5 วันเบนเป็นมิติเกมรุกของทีมทั้งการเลี้ยงกินตัวหรือจ่ายบอลในแนวลึกครับซึ่งการขาดหายไปของทางด้านเบนนั่นทำให้จุดนี้หายไปอย่างแน่นอนแล้วฮะและทั้งนี้ครับผู้สื่อข่าวได้สอบถามว่ามีความกดดันไหมครับที่ต้องเก็บ6แต้มในอีก2เกมที่เหลือทางด้านโค้ชโย่งครับได้กล่าวว่าเป็นเรื่องธรรมดาของการเล่นฟุตบอลแบบ3นัดต้องเอาชนะให้ได้2เกมอยู่แล้วแต่การไม่มี3คะแนนในเกมแรกอาจจะทำให้ทีมมีแรงกดดันแต่ถ้าลงไปเล่นแล้วสามารถคุมเกมของตัวเองได้มีความกดดันก็จะหายไปเองส่วนตัวแล้วไม่มีรู้สึกความกดดันอะไรครับและสำหรับทางด้านทีมชาติไทยช้างศึกU23พลาดท่าถูกมองโกเลียและตีเสมอ1-1ในเกมนัดแรกครับโดยโปรแกรมนัดถัดไปจะพบกับสปป.ลาววันที่ 28 ตุลาคมเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยแหละฮะ ในขณะที่ประเด็นต่อไปฮะทางด้านโค้ชแบนต๊อตตะวันศรีปานกุนซือใหญ่ของทรูแบงค็อก ยุไนเต็ดรองจ่าฝูงยอมรับชื่นชมในฝีเท้าของทางด้านเจ้าเชนสุพรรณ ทองสงค์ประการหลังของทางด้านสุพรรณแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับทางด้านผู้บริหารของทีมด้วยว่าจะเปิดไฟเขียวให้ดึงตัวมาร่วมทัพหรือไม่หากโอเคก็พร้อมที่จะคว้าตัวมาร่วมทัพในลีกที่2ครับโดยหลังจากที่บุกไปแพ้ทางด้าน BG ปทุมยูไนเต็ด0-1ครับทำให้ทรูแบงค็อก ยุไนเต็ดตามหลังบุรีรัมย์จ่าฝูงอยู่3แต้มครับโดยที่นายโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานครับได้เปิดเผยกับทีมข่าวสยามกีฬาฟุตบอลสยามครับว่าตัวเขามีความชื่นชอบในฝีเท้าของทางด้านเจ้าเชนสุพรรณ ทองสงค์ประการหลังของทางด้านสุพรรณบุรีครับที่เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับนักเตะรายนี้มาแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับต้องขึ้นอยู่กับผู้บริหารของทีมด้วยว่าพร้อมที่จะเปิดไฟเขียวให้กับการดึงตัวมาร่วมทัพหรือไม่ครับหรือหากการเจรจาเรื่องค่าเหนื่อยลงตัวทั้งสองฝ่ายทั้งทรูและตัวของทางด้านสุพรรณ ทองสงค์ดิวดังกล่าวก็น่าจะเกิดขึ้นครับเมื่อเจ้าตัวจะหมดสัญญากับทางด้านสุพรรณบุรี FC ซึ่งจะทำให้แข้งเทพไม่ต้องจ่ายค่าซื้อขายให้กับสุพรรณบุรี FC ครับแต่จ่ายแค่เพียงค่าเซ็นสัญญากับเงินเดือนที่นักเตะอย่างทางด้านสุพรรณ ทองสงค์ต้องการเท่านั้นแหละฮะและสำหรับทางด้านสุพรรณ ทองสงค์ครับเคยตกเป็นเป้าหมายของหลายๆทีมก่อนหน้านี้ครับแต่ติดปัญหาเรื่องค่าตัวที่สโมสรตั้งไว้10ล้านบาทครับโดยที่ก่อนหน้านี้มีทั้งสมุทรปราการและอีกหลายทีมกระทั่งทรูแบงค็อก ยุไนเต็ดเองครับก็เกิดแสดงความสนใจครับแต่ก็ต้องยอมถอยออกไปทั้งค่าเหนื่อยและค่าตัวครับนอกจากนี้ยังมีทีมถิ่นอีสานครับที่ได้พูดคุยกับเจ้าเชนไปบ้างแล้วครับรอแค่เจรจาเรื่องค่าเหนื่อยเพียงเท่านั้นว่าจะปิดดีลกันได้หรือไม่ครับต้องติดตามกันต่อไปครับว่าในลีกที่2ทางด้านเจ้าเชนสุพรรณ ทองสงค์จะย้ายไปทีมไหนครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ